หมูน้อยอะ หมูน้อย มาลูกมาเดี๋ยว จะไปไหนนะ มันอะไร มันไปดมแต่ตรงนั้นจังเลยมันมีอะไรวะตรงนั้น นั่นมีอะไรตรงนั้น ฮะ มันไปดมจังเลยมันมีอะไรวะ มันมีอะไรวะคือมันดมจังเลยวะตรงนั้นวะ เอาหมูน้อย ไม่ได้ถ้าไฟมันว่างแล้วคิดมันพอได้นี่ไฟไม่ว่างเดียว ไฟมันไม่สว่างเสียดายขาด วันนั้นที่จ้านไปกับเธอนั้น จำไอ้ที่เราไปเจอไอ้ที่เราไปนั้นน่ะหมายเสียดายขาดถ้ามีตังที่มันใกล้อะไร20 บาทอัวชาได้ไหม มันให้ลองได้กัน เราชาติไม้ตังจด ยิ่งจ่ายได้เลยครับมัน อะไร20 บาท แต่ค่ายไม่ค่อยดีเลยท่าทาง เราไปเที่ยวนั้นเครื่องมือจังค่ายดีนะ เดี๋ยวนี้เงียบ มันไม่ค่อย ภาพไม่ค่อยชัดว่ะ ภาพมันไม่ค่อยคม
อ้วน อ้วน มันไม่รักแม่เรา
ภาพมันไม่
พาไปอยู่ข้างนอกแล้วไม่รักแม่
ภาพมันไม่ค่อยคมนะ ลำโพงใช้เสียบลำโพงนี่เลยไม่ขายดีว่ะ เออ อ้วนมาเนี่ย ลุกมา ภาพไม่ค่อยชมคมชัด นี่ ภาพมันคมคมดีขาด อ้วน อ้วน อ้วน
มีความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียวคือชั้นฟ้า
อ้วน อ้วนอ้วน
ขึ้นไปได้
อยู่กับอ้วนดำ
แรงกายแรงใจของคนมาก
อ้วน
แต่ต่อหน้าเทพเจ้า
อ้วนอ้วนนี่ก็อ้วนดำอ้วนดำอ้วนดำ
มาเก้าชั้นฟ้า
นี่แหละนะนี่ความน่ารักของมันนะ
เทพเจ้าหยิบทำลายเก้าชั้น
อันน้าไปทางน้อยเหรอดูอันน้าไปทางน้อยเหรอดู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 
ไม่ใช่เพราะเขาเป็นเทพเจ้าแห่งสวรรค์เขาโชคดี โชคดี
โอ้มันข้าวนัวอยู่ในกองนึงวะ
ว่าบนเก้าชั้นฟ้านั้นมีรอยร้าวเล็กๆหรือไม่
เอ้ย
เราลองดูกัน
เนี่ยดู
ว่าไง
หมูตอน
หรือว่าว่าที่สวรรค์ชั้นเก้าจะต้องแตกสลายมากเกิดใหม่
อ้วน อ้วน นี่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 อ้วนแล้วอ้วนแล้วไอ้หมูน้อย มึงจะไปไหนอีกหมูน้อย
แน่นอนกล้า
ไอ้หมูน้อยจะไปไหน